อ่า นี่นะคะ เรากำลังเตรียมตัวจะไปแข่งเบเบ น้องพบครับที่ไหนครับไหนบอกหน่อยสิ
งาน G วัน ที่ที่ Imperial Samrong ครับ
อ้าวโหจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไป รับชมกันนะคะ จะนำภาพมาฝากนะคะ เข้าสู่สนามแข่งแล้วนะคะ ว้าว คนเพียบเลยนะคะ อืม <laughs> วิ่งวิ่งวิ่ง กำลังไปลงทะเบียนนะคะ อันนี้คือสนามแข่ง
เข้ามานะครับ บรรยากาศการซ้อมน้องพบ อ้าวใครเบิร์ดอ่ะ อ่าโอเค ดูแรงๆ โอ้ย โอ้ย วัฟเฟิล วัฟเฟิลเจอฉลาม อ่าได้กินฉลามครับ ได้แชมป์แชมป์เล่นต่อครับ deathmatch แชมป์เล่นต่อน้องพบฝึกซ้อมกับเพื่อนเพื่อนพี่พี่ โอ้ Impact Deck ครับ โอ้มาแล้วโอ้ย เกือบลงหลุมไปแล้วโอ้ไปแล้วสามแต้ม ข้างบนหรือข้างล่างเมื่อกี้ อ๋อข้างบนโอเคเอาใหม่ลูกข้างบนเอาใหม่ reshoot reshoot เด้งออกด้านบนครับ อ้าว <laughs> พี่ก็รีบพี่ก็รีบ <laughs> เอาแชมป์ต่อครับลุยเอาอีกแล้วตัวนี้อีกแล้ว three two one go shoot เฮ้ยโอ้เรียบร้อย ฉลามเบิร์ด <laughs> อ่าแชมป์ของเรา โอ้ เวลาซ้อมมีแชมป์ยาวๆครับ ไม่รู้แข่งจริงจะเป็นไง เรียบร้อย เก่งสุดเลยเหรอ เอาเจอโกเลมพบ อุ้ยเกือบ อุ้ยไม่ โอ้ยเรียบร้อยพบหัวทีม โอ้ยตีไม่แรง เออวัด stamina กับพี่เขา โอ้พี่ก็หัวทิ่มแล้ว โอ้ยตั้งได้ด้วย โอ้เรียบร้อยพบ เอาพบชนะ โอ้ยชากิวชนะได้ด้วยเหรอ นี่พบเล่นชากิวครับ <laughs> Three two one go shoot ชากิวจะทนไหวไหมทนไหวไหมทนไหวไหม โอ้ยไหวด้วย <laughs> เออนู่นนู่น เจอของจริงแล้วครับเจอฉลามแล้วเฮ้ยฉลามเจอฉลาม ชากิวครับชากิว ชากิวแชมป์สองสมัย ชากิวเจอ เออแล้วครับโอ้โหเรียบร้อย ได้แค่สองสมัยนะครับจบไปแล้ว
ต่อไปสนามที่ดีค่ะกรุ๊ป B ค่ะ B เวิร์ก B ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด B ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด
โอ้โห
โอเค สนามที่แยกต่อ B สามสิบเอ็ด สามสิบสอง B สามสิบเอ็ด สามสิบสอง กรุ๊ป C เตรียมตัวไว้เลย
มาแพ้แล้ว แพ้แล้วครับไม่ผ่านรอบแรกเหมือนเดิม
ไปแข่งมาแล้วตัวที่หนึ่งน้องพบเจอวิสานแล้วเจอวิสานแล้วหนึ่งหกศูนย์ฟรีบอลเจอหนึ่งหกศูนย์ฟรีบอลโคบอดากูล
ผลเป็นไงครับผลเป็นไงเกมแรกผลเป็นไงครับ
พบได้แต้มหนึ่งแต้ม
อ๋อพบชนะสปินไปก่อนหนึ่งแต้มอ่าเกม
พี่เขาใช้วีรทอง
อ๋อโอเคแล้วเกมที่สองครับตัวอะไรเจออะไรครับ
อ่าดากูเจอดากูห้าหกศูนย์เอเจอห้าหกศูนย์เอ
โอ้ดากูลเจอกับดากูลอีกแล้ว
อาดากูลดำเจอดากูลของน้องพบ
อ่าแล้วตอนนี้ผลเป็นไงครับ
แพ้
พี่เขาตีน้องพบออกสามแต้มไปเลยครับ ก็เลยแพ้
เกมที่สามพี่เขาใช้คอกวิลาเก้าหกห้า แอล โอ น้องพบใช้เพกาซัสใส่ชิดเอ็มเพลเลอร์ไหม
อ่า
เอส ดับเบิลยู เก้าหกศูนย์ เอช
อ๋อแล้วเป็นไงครับผล แพ้สปินอีกแล้ว สรุปน้องพบแพ้ไปด้วยสกอร์เท่าไหร่ครับ สี่ต่อหนึ่งแต้มรอบที่แล้วน้องพบแข่ง G1 พบก็แพ้รอบแรกใช่ไหมครับ ความตั้งใจของเราวันนี้คือ อย่าให้น้องพบเข้ารอบสองแต่วันนี้ทำได้ไหม ยังทำไม่สำเร็จเลยเราต้องไปฝึกมันมาใหม่ใช่ไหมครับ อ่าโอเค นี่ครับน้องพบไปฝึกฝีมือกับเพื่อนใหม่ไว้เจอกันใหม่ งาน G1 คราวหน้าบ๊ายบาย